นี่เป็นบริเวณธรรมชาติมาก เพราะว่า เกาะกำลังก่อตัวขึ้น ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะมันมีแผ่นดินอยู่นิดเดียว จนไม่สามารถทำถนนได้แล้วเขาก็ ให้นั่งเรือเฟอร์รี่ ซ้อนไปอีกทีหนึ่ง
Gonna go back tomorrow.
ดูคลื่นซัด มากมายเลยซัดจนทรายค่อยๆกองตัวขึ้น นี่เราจะเห็นสภาพของการ ริเริ่มทำเป็นเกาะ ก็จะออกแบบให้มัน เป็นเกาะมากขึ้นมากขึ้นโดยการกองทรายโดยธรรมชาติแต่ละปีแต่ละปี เขาแล้วเดี๋ยวตรงที่มันเว้าๆตรงนั้นเดี๋ยวก็จะกลายเป็น เกาะขึ้นมา มนุษย์เดี๋ยวนี้ก็รู้เส้นทางของธรรมชาติดี เรากำลังจะไปเกาะที่อยู่ข้างหน้านู่น แล้วก็มีเรือเฟอร์รี่วิ่งไปวิ่งมา ตอนนี้ก็ยังอยู่ในเขตนอร์ทแคโรไลนาแต่อยู่ทางทิศตะวันออกที่เป็นมหาสมุทร แอตแลนติกนะเราเห็นนก seagull บินไปบินมาอยู่ ตอนนี้เป็นนก seagull ที่ ไม่พึ่งเศษขยะบน ฝั่งแต่จะออกมาหากินเองนี่เป็นนก seagull ประเภทนอกกรอบนอกกะลา สุดยอด ประมาณ10 ไมล์จากที่นี่
No, I'm not. Sure. I'm not.